สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนซุปตาเปิดต้นรับเป็นคนทำแพลนวิวาห์แพลนปั๊มลูกเองใครๆก็ต่างอิจฉากับชีวิตคู่ที่น่ารักและลงตัวสุดๆอย่างคู่แอนทองประสมและเอทินพันธ์โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาผ่านทางอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งและสาวแอนก็ได้เผยเรื่องราวความรักที่นานๆทีจะเล่าให้แฟนคลับฟังโดยสาวแอนได้เผยถึงแพลนแต่งงานกันแต่ก็ไม่ได้แต่งเพราะมีช่วงหนึ่งจะเปิดอพาร์ตเมนต์แอนเพรสก็คิดว่าเดี๋ยวทำให้มันลงตัวดีกว่าแต่งแล้วก็แพลนมีน้องแล้วแอนน่ะทำพังเองคือแบบจังหวะแอนจัดสรรระบบอะไรไม่ได้บางอย่างก็เลยทำให้มันก้าวข้ามเวลาตรงนั้นมาคุณเอเขาเป็นคนไม่พูดอะไรเยอะเขาพูดครั้งเดียวก็คือจบแล้วแอนไม่สานต่อเองเขาก็เลยตามไปเลยก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวเรื่องจะมีลูกก็ late ไปแล้วเราก็ยังไม่ได้จะมีลูกแล้วเราจะแต่งงานกันทำไมเนาะเป็นคนไม่ได้อยากจัดงานแต่งงานไม่ได้บอกว่าการแต่งงานไม่ดีนะคะแค่เราเองไม่ได้เป็นผู้หญิงที่มีความรู้สึกว่าอยากเซตงานยังไงหรือมีฝันที่จะใส่ชุดเจ้าสาวแต่ว่าระหว่างทางแอนก็ happy ของแอนอยู่แล้วส่วน plan ในอนาคตว่าจะมีการแต่งงานไหมก็ยังไม่ขอพูดเพราะกลัวผิดคำพูดอีกนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ